แบบนี้ก็คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตลาดบางปูนะครับ ตลาดนิคมบางปู วันนี้ก็อยู่โซนกลาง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 ๆตลาดเนาะเดี๋ยวให้ดูว่าหน้าร้านมีอะไรบ้างครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอาหารแห้งนะครับ อาหารแห้งนะครับ รับสิทธิ์คนละครึ่งด้วยนะครับ ผมก็จะเป็นอาหารแห้งเนาะโซนนี้ปึ๊บพอมาหันมาอีกฝั่งหนึ่งปึ๊บนี่จะเป็นหมูยอเลยครับ อันเนี้ยปึ๊บเป็นหมูยออุบลครับหมูยออุบลนี้อร่อยมากเลยนะแล้วก็จะเป็นพวกอาหารกึ่งสำเร็จรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยจั๊บยวนนะครับจะอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนี่ครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ เรือรถก็คือเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ เนี่ยใครอยู่ใกล้ก็มาอุดหนุนก็ได้นะครับ ผม ส่วนอันนี้คือก๋วยจั๊บยวนเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บอันนี้ก็คืออร่อยมากเลยนะครับ ก็คือเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือห่อละ 35 บาท 3 ห่อ100สามารถเลือกรวมกันได้เลยนะครับผมนี่ ให้ดูเลย ความสดความใหม่นะครับ สวยกิ๊กเลยนะครับผม อันนี้เป็นสินค้าขายดีอีกตัวหนึ่งก็คือกุนเชียงนะครับ เป็นกุนเชียงนะให้ดูบรรยากาศโดยรวมครับคนกำลังมานะครับ ตลาดตรงนี้คนจะเดินถึงประมาณ3 ทุ่มนะครับ เพราะว่ามันอยู่ทางเข้านิคมเนาะลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มคนวัยทำงานนะครับเยอะหน่อยเขาก็เลิกงานเขาก็มากัน ด้านหลังเราจะเป็นร้านผักนะครับ แผงผักยาวเลยครับผม ผักสดยาวเลยครับ โอ้โหผลไม้ก็มีครับอยู่ฝั่งนู้นอ่ะเดี๋ยวคอยดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวพาชมนะครับ